กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมแดงในช่องแดงแทงบอลอีกเช่นเคยวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลง่ายๆสั้นๆนะครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันพุธที่3พฤศจิกายนพุทธศักราช 2564 ยังอยู่ที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับสำหรับทัศนะที่ให้ไปเมื่อคืนนะครับ เข้าเต็ม4ตัวครับเสียครึ่ง1ตัวและเสียเต็ม1ตัวครับ วันนี้มาลุ้นต่อกันใหม่ครับที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนเดิมวันนี้คัดเน้นๆ4คู่ครับ ต่อกันที่คู่ที่2เลยนะครับเตะเวลาเดียวกันครับเที่ยงคืน45นาที เอซีมิลานครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของปอร์โต้ครับ คู่นี้แฮนดิแคปให้เจ้าบ้านเอซีมิลานต่ออยู่ครึ่งลูกครับ มาฟังบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ ทัพปีศาจแดงดำครับของเทรนเนอร์สเตฟานโน ปิโยรีครับผลงานบนเวทีแชมเปี้ยนลีก3เกมแรกยังไม่ชนะใครครับจมอยู่บ๊วยของตารางครับ ขณะที่ฝั่งทีมเยือนปอร์โต้ครับผลงานในรายการนี้เก็บชัยไปได้1เกมครับ วันนี้ครับเรทราคาเปิดออกมาให้มิลานเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งลูกแนะนำอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะผมเชื่อว่าเกมนี้ครับมิลานมาแน่นอนครับหลังจากที่ยังไม่ชนะใครเลยในรายการนี้สักเกมเดียวครับ แมตช์นี้ครับได้เล่นในบ้านแรงจูงใจน่าจะมาครับหลังจากเกมลีกที่เพิ่งชนะโรม่ามาหมาดๆ2-1เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ขวัญกำลังใจน่าจะกำลังฮึกเหิมแบบสุดๆครับ แม้การเจอกันเป็นครั้งแรกครับจะเป็นปอร์โต้ที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้1-0ครับ แต่สำหรับเกมนี้ผมมั่นใจว่ามิลานจะเก็บชัยได้แน่นอนครับคู่นี้ขอเลือกไปที่ AC มิลานครับสกอร์ที่คาด AC มิลานชนะ2-1ครับ มาต่อกันที่คู่สุดท้ายของวันนี้ครับคู่ที่4ครับ RB ไลป์ซิกครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงครับ คู่นี้คิกออฟเวลาตี 3เช่นเดียวกันครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ทีมเยือนอย่างปารีสต่ออยู่ปอปอครับ มาฟังบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ สำหรับนัดนี้ครับผมเชื่อว่าปารีสครับต้องพาทีมบุกไปชนะ RB ไลป์ซิกได้แน่ครับเพราะว่าพวกเขามีขุมกำลังของทีมที่เหนือกว่าไลป์ซิกอยู่พอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็นขุมกำลังแนวรับหรือแนวรุกครับ แถมฟอร์มการเล่นของทีมครับก็ยังทำได้ดีอยู่ครับโดยเฉพาะฟอร์มในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่พาทีมลงเล่นมา3นัดชนะ2เสมอ1ครับพร้อมพาทีมรั้งเป็นจ่าฝูงของกลุ่มในตอนนี้ครับ ซึ่งต่างจากด้านทีมเยือนของไลป์ซิกนะครับที่โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเอาซะเลยครับหลังพาทีมไม่ชนะใครเลยใน3นัดแรกครับและยังรั้งเป็นทีมบ๊วยของกลุ่มครับ แถมยังเป็นทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดในกลุ่มอีกด้วยนะครับ ทำให้นัดนี้ครับเชื่อว่าไลป์ซิกคงจะต้านทานเกมรุกของปารีสไม่ไหวแน่ครับแพ้คาบ้านชัวร์แน่นอนคู่นี้ผมขอเลือกไปที่ทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงครับ สกอร์ที่คาดปารีสชนะ3-1ครับ ขยับมาที่คู่ที่3ครับ ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดครับคู่นี้คิกออฟเวลา 3:00 ครับ แฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับต่ออยู่ครึ่งควบลูกครับ มาฟังบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ เกมนี้ครับยังมองว่าเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลครับมีโอกาสเปิดรังย้ำชัยสูงกว่าพอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็นการได้เปรียบจากเสียงเชียร์และบรรยากาศในแอนฟิลด์ครับ หรือฟอร์มการเล่นครับ ดูดีกว่าครับด้วยการชนะ4จาก5หนท้ายแบบไม่แพ้ใครเลยครับ และผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้น17ประตูเลยทีเดียวครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นครับสามารถบุกเชือดแอตมาดริดด้วยสกอร์3-2ครับสอดคล้องกับทีมเยือนครับแอตมาดริดค่อนข้างมีปัญหากับการป้องกันสกอร์อย่างหนักครับ หลังโดนถลุงไปเน้นๆ7เม็ดตลอด4เกมหลังสุดครับโดยมีเพียงนัดที่ถล่มเรอัลเบติสเท่านั้นครับที่ไม่เสียประตูครับ นอกจากนี้ครับยังไม่สามารถใช้งานอองตวนกริสมันครับดาวยิงที่ติดโทษแบนอีกด้วยครับ น่าจะส่งผลร้ายกับเกมรุกไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ปิดท้ายด้วยรูปเกมครับจากการพบกันหนล่าสุดครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาใช้โอกาสเปลืองและมีแนวรับที่พลาดง่ายเกินไปครับ ฉะนั้นครับเมื่อพิจารณาจากเกรดกับภาพรวมของทั้งคู่แล้ว แนะนำอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับคู่นี้ผมขอเลือกไปที่หงแดงลิเวอร์พูลครับสกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลชนะ3-1ครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่1ของวันนี้เลยนะครับ เรอัลมาดริดครับจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของซักตาโดเนตครับคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืน45นาทีครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เรอัลมาดริดต่ออยู่2ลูกครับ มาฟังบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเจอกันมานัดที่แล้วครับผลปรากฏว่าเรอัลมาดริดครับบุกไปยำใหญ่ถึง5-0ครับวันนี้ครับเจอกันอีกครั้งที่บ้านของเรอัลมาดริดครับขอบอกเลยครับว่าได้เปรียบในหลายๆองค์ประกอบครับทั้งเรื่องชื่อชั้นคุณภาพทีมและการเล่นที่ซานติโกเบอร์นาบิวครับ แต่วันนี้ครับถ้าคาเรมเบนเซม่าลงไม่ได้ก็ถือว่าส่งผลเยอะเหมือนกันครับในเรื่องการจบสกอร์ เพราะคนอื่นๆก็หวังผลไม่ค่อยได้ครับ ส่วนเรื่องของผลงานของซักเตอร์ครับก็ไม่ได้ดูฟอร์มห่วยอะไรเลยครับ มองว่าวันนี้ครับทีมเยือนอาจจะไม่ชนะครับ แต่ถ้าแพ้ก็ไม่น่าแพ้เกินราคาครับ เพราะเกมแรกโดนมายับเลยครับ นัดนี้น่าจะต้องระวังตัวให้มากขึ้นครับ คู่นี้ผมขอเลือกไปที่ซักตาโดเนตครับ สกอร์ที่คาดเรอัลมาดริดชนะ2-1ครับ